ำงานกันมาก ๆ เลยค่ะ หนังเรื่องนี้ค่อนข้างครบรสแบบมีโรแมนติก comedy มีบู๊อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
ค่ะน้องพีพีบ้างอ้อนๆหน่อยอ้อนๆทุกๆคนไปดูหนังของเราหน่อย
ค่ะก็ฝากพีพีฝาก Fluke ฝากน้องพลอยฝากบิวฝากออกัสด้วยนะคะฝากทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ฝากภาพยนตร์ของเราด้วย เพราะว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจแบบว่าเล่นเต็มที่แล้วก็ทุกคนก็คือตั้งใจทำเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปค่ะ
ค่ะคนนี้เลยคนนี้เลยพิเศษขึ้นมาหน่อยทำไมถึงจะต้องไปดูหนังเรื่องนี้
ไปดูเถอะครับ จองทั้งโรงเลย
<laughs>
ดูที่โรงไหน อ๋อ
เยี่ยม
เยี่ยม บอกได้คำเดียวว่าเยี่ยมเอากันล่ะ
ครับ ครับก็เรื่องนี้นะครับอมตะพันธุ์สยองเนี่ยก็มีความน่าสนใจหลายอย่างครับตั้งแต่พล็อตเรื่องแล้วที่กัสแบบ
ค่ะ
ได้รับพล็อตเรื่องนี้มาก็คือแบบตกลงเล่นเลย เพราะว่าในเรื่องมันสนุกครับ แล้วก็ได้มาคุยกับผู้กำกับได้มา ตีบทต่างๆครับ แล้วก็ได้ดูว่าเราได้ CG ระดับโลกมาด้วย
ใช
ซึ่ง่ พี่บอยก็เคลมว่าเป็นจระเข้ที่เหมือนที่สุดในตอนนี้อะไรเงี้ยครับ มันก็ยิ่งทำให้น่าสนใจ
อ๋อ
เข้าไปอีกครับกับอมตะพันธุ์สยองยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เป็นหนังไทยคนไทยครับ ก็ฝากอุดหนุนด้วย
ค่ะ
ครับผมดูกันเยอะๆนะครับ
ครับ ดูกันเยอะๆนะครับนี่น้องอ้อนขนาดนี้แล้วซื้อตั๋วเพิ่มไหมซื้อเพิ่มไหม4 ใบเมื่อกี้เอาอีกสิเอาเดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม <laughs> ซื้อเพิ่มแล้วนะข้างหน้าอ่ะเราก็พูดคุยกับนัก